สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หนู
หนู
ช่องของเพลงนะคะ อย่าลืมไปกดติดตามด้วยแล้วก็ช่องของญี่ปันค่ะ การบ้านไร่นะคะเพิ่งเปิดช่องใหม่ อันนี้เป็นคลิปแรกที่เราจะทำเลยนะคะ แล้วก็เป็นพี่น้องกันแต่เป็นลูกพี่ลูกน้องวันนี้เราจะมาทำคลิปอะไรคะ
จะ เปิดกล่องสุ่มให้น้องญี่ปุ่นกันค่ะ
ซูม ค่ะค่ะญี่ปันมีน้องด้วยนะ น้องญี่ปุ่นเพิ่งอายุ2 ขวบ ป๊อปมาร์ทคือพี่เพลงซื้อมาให้เอาถูกออกมา
ป๊อปมา
ของญี่ปันก็แกะไปแล้วนะคะ อ้าว ของญี่ปันแกะไปแล้วคือกล่องนี้จากป๊อปมาร์ทนี่ แล้วปันได้ตัวนี้ นี่ไงตัวละครน้องอยู่นี่ที่ปันแกะได้นะคะน่ารักมากเลยทุกคนดู อย่าพึ่ง นี่อะชูให้กล้องเห็นอย่างนี้อะมาขยับเข้ามาใกล้ๆมือใหม่ไงมือใหม่อะฉีกฉีกฉีกปันแกะปันแกะ น้องเราถ่ายคลิปไม่ค่อยเก่งนะคะ เฮ้ยห้ามดูการ์ดห้ามดูการ์ดค่ะทุกคนหลับตาหลับตาหลับตา
ได้แล้ว
อันนี้ไม่เกี่ยว ออกไปออกไปออกไป
นี่คืออะไร
ห้ามดูการ์ดนะคะเธอมันการชื้นอย่าไปกินนะกินแล้วตายแล้วนะ
ดูค่ะดูค่ะ
อันนี้ไปแกะค่ะ หลับตาหันหลังหันหลังไปหันหลังไว้ฝั่งนั้น ตัวอย่างนี้จะให้ทุกคนดูการ์ดนะคะเดี๋ยวที่น้องเราไม่เห็นนะคะ กดติดตาม อุ้ย
เอง
ได้เลยปัน
ได้แล้วค่ะทุกคน
ได้ตัวอะไรอ่ะ
ได้ตัวนี้ค่ะทุกคน
หมาจิ้งจอกไหนอ่ะ
เพลงกินข้าวยังอ่ะ
นี่ค่ะ
เพลงไม่หิว เฮ้ยอันนี้เป็นสัตว์นะ
ยี่ปา
ใช่ค่ะ
อันนี้ปันแกะให้ญี่ปุ่นญี่ปุ่นได้เป็นหมาจิ้งจอก
เออ
น่ารักอะค่ะ
ป๊าป๊าญี่ปุ่น
น้องตื่นพอดีเลย
อ้าว
ฮะ
ใช่มันนี่ อย่าเพิ่ง เนี่ยเอาออกไว้การ์ดนี่การ์ดปันเนี่ยเอามาโชว์เลย
แค่ค่ะ
อันนี้นี่มันตั้งได้ไหมอ่ะ น่ารักมากน้องกำลังนอนอยู่เลย
กระลาดของญี่ปุ่นอยู่ไหน
อ่ะของญี่ปุ่นไหนอ๋อนั่นแหละตัวนั้น การ์ดญี่ปุ่นอยู่ในนี้อ่ะโชว์ของปัน แล้วการ์ดญี่ปุ่นหาย
ไปโชว์น้องไปโชว์น้อง
ถือไปได้2ตัว
ไม่พี่เพลงนั่นแหละ
เอาวันนี้แอบไปก่อนเดี๋ยวปูนอยากได้ ถือปันต้องถืออันนี้ไป
พี่เพลง
ปูนมานี่แล้วปูนได้ตัวนี้
เจ๊ได้ตัวนี้
ขึ้นไป น้องเรามาแล้ว1 2 ขวบนั่ง <laughs> ได้ตัวไหนคะโชว์โชว์
แม่อันนี้คือน้องเราเองค่ะ
โชว์โชว์
แม่ นี่มันยืนนี่มันยืน
อุ้ย นั่นแหละ <laughs> น่ารักไหมคะ นี่น้องเราได้ตัวนี้นี่กำลังถือโชว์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 
หนูได้ตัวนี้
โอเคเป็นพี่น้องเรานะคะก็ต้องซื้อมาแจก นี่แล้วเราก็ได้
เพื่อนเอาแล้ว
ซื้อเยลลี่มาให้ด้วยปูนเอาไหนปูนเอาไหน กินรสไหน นี่ไม่เอา
ตอนนี้บ้าของกิน
เอาพีชเหรอสตรอเบอรี่ดีกว่า
ตอนนี้บ้าของกินรสมะม่วง
โอเคนี่เพชรแกะให้นะปูนอยู่นี่ของปูนอันนี้ของปูนอันนี้
อันนี้แบบนี้เด้อันนี้
โอเค
เด้เด้เด้
ไปเลยคะ
อันนี้เด้
เดี๋ยวแกะก่อน
อร่อยค่ะ
นี่ปูนเยลลี่ปูนอ่ะถือกินกินดูดดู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 ด
ขอบคุณค่ะ
เอ้ย แบบเดี๋ยวพี่เพลง
เอ้า
ปันหานี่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  อร่อยไหมคะ ปานกินในกล้องดูนะคะ เอออร่อยไหมคะ
อร่อยมากค่ะทุกคน น้องเรามาด้วยนะคะ
เฮ้ยรสเนี้ยมันแปลกมากมันเป็นรสเผือกปะเนี่ยพี่เพลงจะลองกินปูนกินไม่ได้ โนโนปูน
นี่ของนี่แบง
ใช่ใช่ใช่พี่เพลงจะแกะรสนี้นะคะ
บุญ
รสเผือกเห็นมันแปลกดีมันไม่มีคนชอบกินเลย ก็เลย
ใช่ค่ะทุกคน
พี่เพลงจะลองอุ้ยสีสวยอยู่นะ
เหรอ
ของปูนอันนี้ปูนกินไม่ได้
อ้าว
อันนี้ไม่อร่อยขมขม ขม แอะ เผ็ดเผ็ดแกล้งน้องไปก่อนนะคะ
เห็นไหม
กินของเจเจไหมรสมะม่วงบีบให้น้องกิน นี่มันเผือกสีม่วงเลยค่ะอุ้ย
ไอ้มากองบุญบีดีโอย
ค่ะ
อร่อยมากค่ะ
อ่ะปูนกินปูนกิน ดูโชว์กล้องได้นะ เดี๋ยวโชว์ให้ปูนดูนะดูหน้าเขา กินรสมันเผือกดีกว่า นี่
อังแดงนี่อังแดงนี่ม่วงเป็ด
ไม่อร่อย
แดง
ขมเหรอ
แดง
ไม่ค่อยอร่อยเลยอ่ะ แหวะ ของปุนรสสตรอเบอรี่มา ทำให้นะคะนี่กิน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  เฮ้ยโชว์กล้องด้วย เป็นไงเป็นไงเป็นไง น้องเราเก่งไหมคะ กินโอ้โหกินโชว์ด้วยครับกินโชว์ด้วยครับดู ดูกินกินกินอ่ะ ดูฝั่งคุณพี่บ้างนะคะ และนี่คือตัวเหรอยัง นี่ไม่เลย สำหรับวันนี้กับคลิปแกะกล่องสุ่มและการกินขนมเวียดนาม จากเราก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายขอบคุณบ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบายดูดู มาแล้วมาแล้วมาแล้ว บ๊ายบายนะคะสวัสดีค่ะ